เขากำหนดมาแล้ว แต่ครูก็รู้ว่าบางคู่เนี่ยมันจะต้องเลือกซึ่งกันและกันเนาะ ก็ เป็นไง ได้ลองคู่กับน้องเขา
ดีค่ะแทบยิ่งเห็นน้องเขาแบบว่าอย่างเงี้ยยิ่งแบบดีอ่ะ
แล้วตลกมากเลยคุณแจซอนตอนแรกครูหลอกว่า ให้เลือก featuring
อืม
มี3 option
อืม
option ที่1ก็คือ เลือกกับเพื่อนที่อยู่ข้างในนี้6คน ที่อยู่ข้างใน option ที่2ก็คือเลือกคนที่อยู่ในห้องนี้ก็มีเทรนเนอร์เต็มไปหมด option ที่3คือเลือกกับ AF รุ่นพี่หรือศิลปินดังอะไรเงี้ย พอแล้วก็ถามเขาบอกว่าเขาจะ featuring กับใครเขามองมองไปปุ๊บ เขาบอกอ่ะเพลงแรกเอากับ featuring กับพี่ทีเพลงที่2 featuring กับครูเฟียส ครูขำมากแบบมันนึกยังไงอ่ะมันจะไป featuring กับครูเฟียสมันจะทำเพลงออกมาเป็นยังไงแล้วร้องคู่กันยังไง แบบ ชี้ฟ้ามากเลยคือแบบ เขาคิดอะไรที่เราแบบดักไม่ถูกอ่ะ เดาไม่ได้ไม่รู้เหตุผลไม่รู้ว่า
เออ
ที่มาที่ไปแบบ featuring กับครูเฟียส เนาะน้องเขาก็แบบคิดได้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอแบบปุ๊บมาเป็นหน้าที่เราแล้วน้องก็อยากเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วเรามีวิธีสื่อสารหรือวิธีซ้อมกันยังไงมั่ง
จริงๆเพลงนี้ซ้อมลำบากมากเพราะว่า มันต้องเต้นแล้วคือ ยังไงเดียพูดถึง ความเซ็กซี่มันเป็นเพลงที่แบบพูดถึงความเซ็กมันต้องเซ็กซี่ใช่ไหมคะแล้วคือ มันต้องส่งอารมณ์กันอะ แล้วพอไม่ได้ซ้อมด้วยกันมันค่อนข้างที่จะลำบากแล้วน้องเขายังเด็กอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบว่ามีจริตน้อยกว่าหนูอะไรหนูก็แบบอาจจะลำบากใจนิดนึงคิดว่าจะทำยังไงดีถึงจะส่งอารมณ์ให้น้องเขาได้มากกว่าเป็นการแบบ
ค่ะ ครับ
battle หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาซ้อมก็คือมันจะมีท่าเต้นท่าเซตคือหนูให้น้องเขาคิดเลย ให้น้องเขาคิดเลย
เราก็เต้นตามเขา
ใช่เต้นตามเขาเพราะว่าถ้าหนูคิดมันอาจจะแบบว่าไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้น้องเขาคิดแล้วก็ อะไรนะ
หนูคิดอาจน้องอาจจะตับหลุด
อะไรอย่างเงี้ย
ไตเคลื่อน
ให้น้องเขาคิดซึ่งมันท่ามันออกมาพอดีพอดี มันออกมาพอดีพอดีน่ารัก
แล้วก็สมวัยเขา
ใช่สมวัยเขาใช่ แล้วก็คือหนูให้เขาอะถ่ายตัวเขาเอา iPhone หนูเข้าไปแล้วก็ให้เขาถ่ายตัวเขา
ครับ
ถ่ายตัวเขาออกมาแล้วก็ให้หนูเอามาดู
ค่ะ
ซึ่งก็แกะท่ากันลำบากลำบากเหมือนกันนะคะ ก็
แล้ว เป็นห่วงอะไรน้องเขาไหม
เป็นห่วงอะไร
ก็ไม่ต้องพูดเรื่องโจทย์พูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน ต่อไปที่เหลือ
ไม่ค่อยเป็นห่วงหรอกค่ะเพราะว่าน้องเขาเป็นคนขยันเป็นเด็กมีความรับผิดชอบ
ครับ
แล้วก็แค่คิดว่าน้องเขาเอาอยู่เป็นเด็กมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถอยู่แล้วแต่ว่าถ้าจะห่วงคือน้องเขาไม่ค่อยคุยกับคนอื่น
อืม
ใช่คือเห็นว่าเห็นเขาร่าเริงอย่างเงี้ยแต่เขาจะไม่ค่อยเปิดใจคุยกับใครมาก
อืม
คุยน้อยแล้วเขาจะไม่ค่อยแบบระบายความรู้สึกของเขาออกมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะทำให้เขาแบบ อย่างเงี้ยลอยลอยลอยอยู่ลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถึงเวลาก็ร้องไห้ออกมาทุกคนก็เฮ้ยซอนเป็นอะไร
อืม
แล้วเป็นห่วงแค่นี้
อีกเพลงหนึ่ง
อีกเพลงหนึ่งร้องกับพี่ที ค่ะทางชีวิต ก็ เป็นเพลงที่แทบไม่ห่วง
เจอ เจอทั้งซอนทั้งทีในแล้วมีกระจกด้วย หนักเลยหนักเลยอ่ะหนักเลย
ได้หรอมันจะตอนนาที
<laughs> คุณจะที
มันจะตอน
เจที
คือเจออย่างปกติก็โอเคประมาณนึงแล้วนี่ยังมีกระจกด้วย โอ้โห
เออจริงคุยจริง
จริงๆค่ะคุยลำบากกัน
มันไม่ใช่ธรรมดาเลยนะหนึ่งคนที่หนูต้องดิว
ใช่
เก่งมากเลยนะ
ด้วยเนี่ย
จริง แต่คือ จริงคือ
ไม่ธรรมดานะครับ
ไม่ธรรมดาใช่ค่ะ
ประมาทไม่ได้
คือคุยกับคุณแจซอนก็ขอพี่ค่ะเนี่ยเดี๋ยวซ้อมเต้นกับหนูนะคะ อ่ะแล้วก็คือแบบมันควรจะต้องหันมาห้า
เดี๋ยวหนูไปคิดต่อก่อน
คือมันควรจะหันมา5 6 7 8กับหนูกันหน่อยใช่ไหมแต่ว่าซ้อมเลยนะคะ
เต้นเลย
เต้นเลย เดี๋ยวนับด้วยโอเคค่ะ แล้วก็เต้นแล้วก็หันมามองหนูแล้วก็หยุดเต้นอย่างเงี้ยแล้วหนูก็อ้าวเต้นต่อสิก็นับจังหวะไปสิ
ก็เต้นต่อไปสิ เดี๋ยวฉันตามตะครุบเอง
ตลกมากกับพี่ทีก็เหมือนกันค่ะก็แบบว่า
คุณชาชี
พี่ทีคะเป็นอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมคะอะไรนะแท็บบี้ฟังเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวพี่ไม่ได้ยินเอาใหม่สิ คือแบบว่า คุยกันลำบากเหลือเกิน อะไรเงี้ย อะไรนะแท็บบี้ คือพี่ว่า ถ้าจะแท็บบี้จะ improvise เนี่ยนะพี่ก็อยากให้
เดี๋ยวนี่
improvise เหมือนตาม original
พี่ทีหรือคนใต้ หรือพี่ก็อยากให้พี่ก็อยากเขาคนเหนือ
หนูทำไม่เหมือนแต่แบบปลายเสียงเขามันจะแบบว่ามันจะเหนื่อยๆนิดนึงไง
เนี่ ยตรงท่อนเนี่ย
เนี่ยตรงท่านเนี่ยอะไร เฮ้ยแต่กับพี่ทีมันง่ายกว่าที่คิดค่ะ มันคุยกันลำบากจริงแต่ง่าย
มีความสุขนะเหมือนมันนั่งนินทาเขาอยู่เนี่ย
ได้ยินไหม
นั่งนินทาแบบในระยะเผาขน
แต่จริงๆมันง่ายกว่าที่คิดคือเวลาคุยกันน่ะลำบากแทบเลยไม่คุย
ครับ
พี่ทีซ้อมเลยไหมเดี๋ยวแท็บเปิดเพลงนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพยายามแบบว่าเดี๋ยวแท็บเปิดเพลงนะ
เอาง่ายๆ
ชึงขึ้นมาเลยคือถ้าเกิดว่าพี่ทีเราจะซ้อมกันดีไหมคะ
อย่า
ยังไงก็ได้อะไร
เดี๋ยวมาปรึกษาหารือ
จะปรึกษาหาเลย
ทำเลยทำเลย
ทำเลยเดี๋ยวแท็บเปิดเพลงเลยนะคะชึงพอลองออกมาเหมือนคุยกันรู้เรื่องอะค่ะด้วยดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ทีเขาคอรัสได้อยู่แล้ว
โอเค ครับ อืม
เขาแกะคอรัสได้ครับแกะคอรัสได้แล้วคือมันก็คือแบบร้องกันปุ๊บครั้งแรกก็โชะเลย
ประกอบร่างกันเสมือนจิ๊กซอว์เลยทีเดียว
ใช่ใช่ดีมากง่ายมากเพลงนี้
ก็ต้องทำให้เหมือนจิ๊กซอว์นะแบบเราก็ต้องมีส่วนเว้าเพื่อให้ส่วนที่เขายื่นออกมาเข้าได้เขาก็จะได้ไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามันไม่คลิกกันนะ จังหวะมันจะชนชนชนกันเนี่ยแล้วมันจะไม่เหมือนต่างคนต่างมา มันก็ต่างคนต่างมาเลยเนาะ แล้วพิธี3 สัปดาห์ที่เหลือ
อืม
คุณแจซอนเป็นแชมป์ AF6 ได้ไหม
ก็ได้นะ
อืม
ได้นะ
อืม
ก็เหมือนที่นิวตี้บอกอะทุกคนมีสิทธิ์
อืม
กลับเข้ามาก็ไม่มีสิ่ง
น่ะยังคงแบบ
เราก็ต้อง
อะไรเริ่มบิวบิว
เราก็ยอมรับได้ทุกคนถูกป่ะ
อือฮึ
ไม่ว่าใครจะเป็นแชมป์ก็ตาม
พี่กิตหน้าได้หรือเปล่า
เอา
พี่กิตหน้าด้าน
เลย
ฮะ
หืม
ได้
เอ้า
หน้าได้
หูหาเรื่อง
ทำไมล่ะ
ไม่รู้หนูรู้สึก
ทำไมไปว่าเขาครูแค่ว่าเขาอ้วนอย่างเดียวนะ
เฮ้ย
เขาหน้า
หน้าได้
น่าได้
ได้อ๋อหน้าได้
เออเอาจริงๆนะตอนที่เลือก12คนมา
ครับ
พี่กฤษอะเป็นคนที่หนูรู้สึกว่า
เก่งจัง
สมควรกับตำแหน่งแชมป์ที่สุดในตอนนั้นที่หนูรู้สึกเพราะว่า ร้องเพลงเพราะเต้นเก่งแล้วมีความเป็นศิลปินสูงอะไรเงี้ยหนูมีความรู้สึกว่าถ้า
ความส
นามสกุลก็บอก
ไม่เกี่ยว
ศิลปิน
ศิลปี อืมนั่นแหละ
แต่มันก็ปัจจัยหลายอย่าง
มันมีปัจจัยหลายอย่างค่ะถึงได้บอกว่าทุกคนมีสิทธิ์เป็นแชมป์
เราไม่
ทุกคนมีข้อดีของตัวเอง
ได้วัดแค่ความสามารถอย่างเดียวเนาะถ้าวัดความสามารถอย่างเดียวมันก็อีกแบบนึง
อุ้ยมันก็หนูก็อยู่แบบ
เอาอีกแล้วดูถูกตัวเองว่าซ้ำเติมมีความ ชอบรักความเจ็บปวด พอไม่มีใครด่าก็ด่าตัวเองเปิดเกมก่อน เปิดเกมก่อนเลย อีก
ค่ะ
เป็นไงครับเสียงสูง
สูงมาก